ครับเพื่อนๆครับ มีเพื่อนๆให้ผมรีวิวเกี่ยวกับ การชักล่องน้ำครับ นี่ก็ ไอ้วันที่ผมทำคลิป วันที่ผมลูบเทือกครับ ผมไม่ได้ ทำคลิปวิดีโอครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมก็เห็นว่าเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เทคนิคอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องครับ ที่อยากจะสอดแทรกไว้ในช่วงจังหวะนี้ครับเพื่อนๆ คือ มีเพื่อนๆบางท่านสงสัยครับว่าเวลาเราจะใส่พวกขี้หมูปั้นเม็ด ขี้ไก่ปั้นเม็ด แล้วก็ขี้เป็ดปั้นเม็ดนะครับ ไปในแปลงนาเนี่ยครับ ว่าจะใส่ในช่วงไหนที่ จะรองพื้นนะครับ จะหว่านรองพื้นเนาะเพื่อให้มันไปออกฤทธิ์ในช่วงที่ข้าวมัน ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็น้ำก็มีคุกคิกครับ นี่มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ได้พูดว่าใส่ไปแล้ว น้ำจะพาปุ๋ยไปไหนหมดนะครับ อันนี้ควบรวมไปถึงเรื่องของปุ๋ยเคมีด้วยนะครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับการรองพื้นปุ๋ยเคมีในนาข้าวครับ ในจังหวะที่เราใช้ อ่าเนี่ยครับ ตัวกล่องเนี่ยครับ ลูบเทือกเนี่ยครับ เวลาเราหว่านปุ๋ยก่อนหน้านี้เวลาเราใช้กล่องลูบอะครับมันปุ๋ยมันจะกระจายครับ ปุ๋ยมันจะกระจายทั่วทั้งแปลงนาครับ ในส่วนที่มันกระจุกตัวอยู่ครับ มันก็จะทำให้การกระจายตัวของปุ๋ยที่เราให้ครับ มันจะทั่วถึงกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มีเพื่อนๆหลายท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องการรองพื้นด้วยปุ๋ยปุ๋ยเคมี ว่าจะทำให้ น้ำเนี่ยพาปุ๋ยไปที่อื่นหมด ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ปุ๋ยเคมีนี่นะครับ ต่อให้มันไม่ไปก็น้ำนะครับถ้าเกิดว่า พืชเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่หมดในช่วงเวลาที่มันจำกัดนะครับ มันก็ไปหมดครับคือพืชมันจะ รับหมดหรือไม่หมดไม่รู้หรอกครับพอมันถึงเวลาเนี่ยครับ อ่า กระบวนการรูปแบบของปุ๋ยมันก็จะเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนค่าไปเนาะ มันก็จะไปอยู่ในรูปที่ ข้าวเรามันไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะไปไหนหมดแล้วข้าวจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆอย่าเชื่อผมนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่ามันจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์เพื่อนๆลองหว่านลองพื้นดูครับ แล้วแล้วเพื่อนๆลองสังเกตข้าวของเพื่อนๆดูครับหลังจากที่หว่านไปแล้วครับว่า มันออกมาเป็น แบบไหนนะครับแล้วเราลองแล้วเพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ดูครับว่า ลองพื้นไปแล้ว ปฏิกิริยาของข้าวของเพื่อนๆมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ลองดูก่อนครับเพื่อนๆอย่ารีบกังวลครับและอย่ารีบคิดเยอะนะครับ ลองดูก่อนนะครับอย่าเราอย่าทำเยอะแบบคนที่มีประสบการณ์มาแล้วครับลองสักสโคปเล็กๆอาจจะเป็นสักงานนึงนี่ก็ได้ครับลองทำดูครับแล้วถ้าเกิดมันดีเราก็ค่อยขยายเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกับการทำนาในรูปแบบใหม่ เราค่อยขยายพื้นที่ให้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับ แล้วก็นี่คือแนวนะครับของการชักล่องน้ำเรา ครับแล้วน้ำเราอะนะครับเพื่อนๆเราก็จะไว้คุกคิกประมาณนี้เวลาเราชักล่องมันก็จะแห้งหมดพอดีครับทีนี้มันจะทำให้ไม่มีน้ำขังอยู่บนบริเวณสันสันแปลงเนี่ยครับสันแปลงระหว่างเนี่ยระหว่างร่อง นะครับน้ำน้ำเนี่ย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  เนี่ยมันจะไม่มีขัง ก็จะทำให้ เทือกมันออกมาเรียบแล้วสวยอย่างนี้ครับ นะ เออแต่ว่าเทือกเรียบเทือกเทือกสวยเนี่ยมันยังไม่สำคัญครับ เท่ากับการจัดการการดูแลของเรานะครับเพื่อนๆสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะฉะนั้น อยากจะฝากให้เพื่อนๆสำคัญ ในเรื่องที่ควรสำคัญดีกว่าครับ แปลงสวยก็ไม่ได้หมายความว่าข้าวจะออกมาดีครับถ้าเราขาดการจัดการขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีเรื่องของข้าวเรื่องของดินอย่างดีพอ นะครับ